สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Country Show ครับก็สำหรับในคลิปนี้ครับก็เดี๋ยวเราจะมานำเสนอโปรแกรมตัวหนึ่งนะครับที่เป็นโปรแกรมที่เอาไว้จัดการเกี่ยวกับพวกภาพถ่ายนะครับผมก็เขาเรียกแอปพลิเคชันแบบนี้ว่า Photography Workflow นะครับผมก็อันนี้เนี่ยเป็นโปรแกรมที่เอาไว้จัดการทางด้านเกี่ยวกับพวกภาพถ่ายต่างๆนะครับโดยโปรแกรมแบบเนี้ยเขาจะมีฟังก์ชันเกี่ยวกับพวกฟิลเตอร์อะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นการปรับสีการปรับภาพ แสงสว่างหรือจะมีแบบฟิลเตอร์แบบเน้นโทนสีโทนมืดโทนอะไรเนี้ยประมาณนี้นะครับผมก็ในโปรแกรมประเภทนี้เนี่ยเขาก็มีเจ้าตลาดอยู่นะครับก็คือโปรแกรม Adobe Lightroom นั่นเองนะครับผมก็ สำหรับโปรแกรมตัวนี้ก็ช่างภาพหลายๆคนน่าจะรู้จักแล้วก็ใช้งานอยู่นะครับผมแต่ในวิดีโอนี้เนี่ยคือเรามานำเสนอโปรแกรมทางเลือกตัวหนึ่งนะครับที่เอามาใช้งานทดแทนโปรแกรม Lightroom นั่นเองนะครับผมก็มากับโปรแกรมตัวนี้เลยนะครับมีชื่อว่า Darktable นั่นเองนะครับผมก็ตามชื่อเนี่ยก็แน่นอนว่ามันล้อกับโปรแกรม Adobe Lightroom แน่นอนนะครับผมก็Lightroom ก็คือห้องสว่างนะแต่โปรแกรมนี้ก็คือโต๊ะมืดนะครับผมก็นะมันก็ชื่อมันแบบกลับทิศกลับทางกันแล้วก็มันทำมาล้อกันนะครับก็โปรแกรมตัวนี้เนี่ยก็เป็น Photography Workflow เช่นเดียวกับ Adobe Lightroom นะฟังก์ชันอะไรต่างๆจะคล้ายๆกันเราก็สามารถที่จะทำงานทดแทนกันได้นะครับผมว่าเดี๋ยวมันมาลองใช้งานโปรแกรมตัวนี้กันนะครับผมก็โดยโปรแกรมก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับผมก็เป็นโปรแกรมจัดการเกี่ยวกับพวกภาพถ่ายต่างๆนะครับโดยในตัวโปรแกรม Darktable เนี่ยเขาก็มีคู่มือนะครับผมก็สามารถที่จะ มาโหลดดูใช้งานอะไรต่างๆได้นะผมก็มันก็จะมีเกี่ยวข้องกับพวกฟังก์ชันต่างๆที่เขามีอยู่ทั้งหมดนะครับผมก็ใครที่สนใจก็ลองมาอ่านดูได้นะครับผมนี่เขาก็มีอธิบายนะครับเป็นปุ่มอะไรต่างๆเลยนะครับผมแล้วก็คุณสมบัติตัวไฟล์หรืออะไรต่างๆก็สามารถที่จะเข้ามาดูรายละเอียดตรงนี้ได้นะครับโอเคนะครับเราก็อันนี้เดี๋ยวผมจะลองติดตั้งแล้วก็เปิดให้ดูเลยนะครับผมมาที่แท็บ Install นะครับผมนี่ตามเว็บไซต์ Darktable นะก็อันนี้เนี่ยก็เป็นโปรแกรมที่รองรับได้ทุกระบบปฏิบัติการเลยไม่ว่าจะเป็น Windows ครับ Mac OS หรือว่าจะเป็น Linux นะครับ Linux เนี่ยเขาจะมีในที่แบบแพ็กเกจที่เป็นตาม Distro นะครับผมหรือจะเป็น App Image ก็ใช้ได้นะครับหรือจะเป็น Flatpak ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับผมก็ใครสะดวกทางไหนก็สามารถที่จะติดตั้งได้หมดเลยนะครับผมก็ทำงานเหมือนกันเนาะแล้วก็ในตัวของ Mac OS เนี่ยก็รองรับทั้ง Mac OS เวอร์ชันเก่านะที่เป็น CPU Intel หรือจะเป็นตัวรุ่นใหม่ที่เป็น CPU Apple Silicon ด้วยนะครับผมก็ใครใช้เครื่องมาแบบไหนอยู่ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งได้นะครับผมก็ในวิดีโอนี้ก็ไม่ขอติดตั้งให้ดูนะเพราะว่าเครื่องที่ลงตัวนี้เป็น Windows นะก็กดโหลดไปนะแล้วก็ สามารถที่จะติดตั้งได้นะครับผมเหมือนโปรแกรม Windows ปกตินะครับผมนี่ผมดาวน์โหลดให้ดูแล้วเนาะก็ประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะไปเปิดโปรแกรมตัวของ Darktable เปิดขึ้นมาให้ดูเลยดีกว่าว่ามันเป็นยังไงนะ เอาละครับก็อันนี้ก็ผมก็ได้เปิดโปรแกรมตัวของ Darktable ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมเขาก็มันก็มีหน้าตาแบบนี้เลยนะครับแล้วก็มีคำอธิบายแล้วก็ชี้ไปแต่ละจุดด้วยว่ามันเอาไว้ทำอะไรได้บ้างนะผมก็อันนี้ก็ถือว่าดีนะครับผมสำหรับในตัวของโปรแกรมตัวนี้เนาะก็ ถ้าใครเปิดใช้งานเป็นครั้งแรกก็อาจจะแบบงงๆหรืออะไรเงี้ยก็นี่เลยนะพอมีอธิบายอยู่นะเขาบอกว่าตอนนี้เรายังไม่มีภาพที่เก็บอยู่ในคอลเลกชันก็คือเก็บในคลังของเขานะครับผมแล้วก็ถ้าบอกว่าถ้ายังไม่ได้นำเข้าภาพถ่ายเข้ามาเนี่ยเราสามารถที่จะ import ตรงนี้ได้นะนี่ก็จะชี้ที่ตรงนี้นะนี่ชี้มาเราก็สามารถที่จะแสดงรายละเอียดอะไรต่างๆเกี่ยวกับพวก collection หรืออะไรพวกนี้ได้เหมือนกันนะครับผมก็สามารถที่จัดหมวดหมู่ภาพอะไรพวกนี้เนี่ยก็จะมีข้างบนนี้ก็มีแบบเดียวกันนะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็อันนี้เนี่ยถ้าต้องการความช่วยเหลือหรือว่าอ่านคู่มืออะไรเนี่ยก็กดเครื่องหมายอะไรเอ่ย ก็จะมีในส่วนของรายละเอียดอะไรต่างๆขึ้นมานะครับผมนี่ครับก็อันนี้เขาจะบอกว่าให้ดูเกี่ยวกับพวกคู่มือนะครับเดี๋ยวอันนี้ขอเก็บไว้ก่อนแล้วกันก็คู่มือก็เปิดดูไปเมื่อก่อนหน้านี้เราเมื่อกี้นะครับผมก็แบบเดียวกันเนาะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบปุ่มฟันเฟืองก็จะเป็นปุ่มในส่วนของตั้งค่านะครับผมนี่ก็จะมีตั้งค่าของตัวโปรแกรม Darktable นะครับผมโดยจุดที่ น่าสนใจก็จะเป็นแถบของ processing นะครับผมซึ่งโปรแกรมตัวนี้เนี่ยรองรับการประมวลผลด้วยการ์ดจอด้วยนะครับผมโดยใช้ตัวของ OpenCL นะครับผมนี่ก็ติ๊ก Activate OpenCL ไว้ด้วยนะครับผมโดย OpenCL เนี่ยก็รองรับได้ทั้งการ์ดจอของ Intel Nvidia แล้วก็การ์ดจอของ AMD นะครับผมไม่ว่าคุณจะใช้การ์ดจอยี่ห้ออะไรก็สามารถที่จะใช้งานได้นะครับผมในส่วนของถ้าใครใช้เครื่อง Mac นะครับผมก็มันจะมี Apple ตรงนี้ที่สามารถที่จะเปิดใช้งานได้นะครับผมแต่ตอนนี้เรายังเป็นเครื่อง PC ที่ลง Windows นะ ก็มีให้เลือกประมาณนี้นะครับผมโอเคนะครับผมก็ในส่วนของการตั้งค่าก็ใครสนใจก็ลองไป ไล่ดูแล้วกันนะครับผมก็มันมีให้ตั้งเยอะอยู่นะแล้วก็มันมีเรื่องของ plug-in เรื่องอะไรพวกนี้ด้วยก็สามารถที่จะimport อะไรต่างๆได้นะครับผมพวกฟิลเตอร์ใหม่ๆฟังก์ชันแปลกๆอะไรเงี้ยก็ทำได้นะครับผมประมาณนี้นะโอเคนะครับผมก็ในเมนูเบื้องต้นเนี่ยจะมีประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาลอง import ในส่วนของภาพเข้ามานะครับโดยภาพที่เราเตรียมไว้เนี่ยมีอยู่4ภาพเอาให้ประมาณนี้นะครับผมก็อันนี้เป็นภาพที่ถ่ายไว้เองนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาลอง import ภาพตัวนี้กันเนาะไปที่นี่เลย import to library นะครับผมเราก็ไปที่โฟลเดอร์ภาพที่เราตั้งเอาไว้นะครับนี่อันนี้ครับมีทั้งหมด4ภาพเดี๋ยวกดนี่เลยครับ add to library นะครับผมโอเคนี่ครับผมก็มันก็จะนำเข้าสู่ collection ของโปรแกรม Darktable นะครับผมทีนี้เนี่ย หลังจากที่ import ตัวภาพเข้าไปในโปรแกรม Darktable แล้วเนี่ยมันจะมีไฟล์ที่เพิ่มขึ้นมานะครับผมก็เป็นไฟล์จุด XMP เนาะก็ถ้าไอไฟล์ตัวนั้นเนี่ยมันรู้สึกเกะกะนะครับผมเราสามารถที่จะปิดในส่วนของไปการเขียนไฟล์ XMP ได้ด้วยนะครับผมโดยไปที่ตั้งค่าเนาะแล้วก็ในเรื่องของนี่ครับในส่วนของ storage นะครับผมนี่ XMP size file นะครับผมอันนี้จากเดิมเนี่ย create XMP ไฟล์เป็น on import ให้เลือกเป็น never นะตรงทั้งสองค่าเลยประมาณนี้นะผมมันก็จะได้ไม่สร้างไฟล์ XMP ให้เกะกะนะครับผมประมาณนี้เนาะอันนี้เป็นภาพตัวอย่าง preview นะครับผมในส่วนของ preview เนี่ยมันก็จะมีข้างล่างตัวนี้นะครับผมอันนี้เป็นตารางนะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตารางที่ใหญ่ขึ้นนะครับผมในกรณีที่แบบว่าภาพมันเยอะอย่างเงี้ยมันภาพนี้มันก็จะเล็กนะครับผมเรากดตรงนี้ภาพมันก็จะแบบขยายใหญ่ขึ้นหน่อยนึงนะครับผมอันนี้นะครับผมก็เหมาะสำหรับ เปรียบเทียบภาพนะครับสมมุติว่าแบบถ่ายรูปใช้รูรับแสงค่าที่ต่างกันเนี่ยอยากรู้ว่ามันต่างแค่ไหนก็สามารถเทียบได้นะผม x y นะประมาณนี้นะนี่เปรียบเทียบได้ หรือจะเปรียบเทียบ RAW กับ เปรียบเทียบ JPEG อะไรเงี้ยก็นี่ครับสามารถที่จะเทียบตรงนี้ได้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น full screen นะครับผมก็เปิดมาก็เต็มหน้าจอเลย ประมาณนี้นะครับผมในส่วนของหน้าจอส่วนแรกเนาะเราก็มันจะมีแถบตรงนี้นะครับผมแถบมุมบนขวามือตรงนี้นะผมจะมีแถบ Light Table Dark Room แล้วก็ Other นะ Other มันก็จะมี Map Slide Show อันนี้ไม่ขออธิบายเพิ่มนะทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองเปิดภาพขึ้นมาสักภาพหนึ่งนะดับเบิลคลิกเข้าไปนะผมมันก็มันจะสวิตช์นะครับผมจะเปลี่ยนนะมาเป็นหมวดที่มีชื่อว่า Dark Room นะครับผมในหมวดนี้ไอ้มันก็จะมีทั้งหมดเมนูตรงนี้ ตรงนี้นี่ซิกนี้นะครับแล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะครับผมโอเคนะผมก็ในส่วนตรงนี้นะครับผมก็จะ แสดงข้อมูลเกี่ยวกับพวกเกี่ยวกับภาพนะsnapshot นะ history นะครับผมอันนี้มันก็จะบอกว่า ในภาพนี้เนี่ยได้เปิดใช้งานฟิลเตอร์หรือตั้งค่าอะไรไว้บ้างนะครับสมมติว่าเปิดปรับสีเนี่ยมันก็จะขึ้นตรงนี้เป็นปรับสีนะแล้วเราสามารถที่จะถอยการเปิดฟิลเตอร์เลยพวกนี้ได้นะครับผมผ่านตัวนี้ อันนี้เปลี่ยนกับพวกการ Copy นะครับทำสำเนาภาพอะไรอย่างนี้นะครับ Duplicate นะอันนี้เกี่ยวกับพวกสีนะผมพวกแท็กอะไรต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลของภาพนะครับผมก็ภาพนี้นะครับผมก็ถ่ายด้วยกล้องตัวไหนเปิดรูรับแสงไว้เท่าไหร่อะไรใช้เลนส์กว้างแค่ไหนอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะมาดูตรงนี้ได้ แล้วก็ ตัวของ Export นะครับผมก็หลังจากที่เราประมวลผลภาพใส่ฟิลเตอร์อะไรกันจนพึงพอใจแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะ เซฟนะครับผมเอาภาพนี้ไปเก็บไว้อีกที่หนึ่งได้ก็สามารถที่จะมาตั้งค่าส่วนตรงนี้ได้ อาจจะเซฟให้เป็น JPEG หรือว่าจะเป็น format อื่นๆก็แล้วแต่เลยนะครับผมอันนี้นะก็ลองไปตั้งค่าดูต่อมานะครับผมก็แถบทางด้านขวามือนะครับผมตรงนี้นะครับผมอันนี้เนี่ยผมเปิดโมดูลเป็นทั้งหมดเลยนะครับผมมาดูว่ามันมีอะไรให้เล่นบ้างนะในส่วนของแถบนี้ อันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกฟิลเตอร์หรือว่าพวกปรับแต่งภาพอะไรต่างๆนะครับโดยอันแรกเนี่ยโดยอันนี้จะเป็นที่เรียกว่า Quick Access นะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นแถบเมนูพวกตั้งค่าต่างๆที่ เขาคิดไว้ว่ามันน่าจะแบบใช้งานบ่อยอะไรอย่างเงี้ยก็มันก็จะ แสดงให้ดูไว้ตรงนี้นะต่อไปก็จะเป็นในส่วนของโมดูลที่กำลังใช้อยู่นะขณะนี้นะครับผมนี่แล้วอันนี้เราก็สามารถกลับทิศทางของรูปได้อะไรเงี้ยอันนี้เขาเปิดเอาไว้ส่วนอันนี้ก็มันปิดไม่ได้แล้วโอเคมีประมาณนี้เราก็ต่อมาก็จะเป็นพื้นฐานนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นแบบพวก ฟังก์ชันเกี่ยวกับพวก crop นะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันกลับสี ใช้สำหรับพวกฟิล์ม negative อะไรพวกนี้นะครับเราก็ปรับ shadow highlight นะครับผมปรับพวกความเข้มแสงในความสว่างของภาพเนี่ย white balance นะผมก็จะมาปรับในส่วนของตัวนี้นะเป็นส่วน base เนาะเราก็จะมีส่วนของโทนนะครับผมปรับโทนสีนะเน้นอาจไปปรับแยกเป็น RGB เป็น level curve อะไรพวกนี้เข้าใจว่าหลายๆท่านที่เคยใช้แบบพวก Lightroom นะก็พื้นฐานเดียวกันนะครับผมก็ สามารถที่จะมาปรับเปลี่ยนได้นะครับผมนี่ก็ลองเปิดใช้งานดูนะครับผมแล้วก็สมมติว่าแบบเฮ้ยเราอยากจะรู้ว่าไอ้ที่เราแต่งไปเนี่ยมันมีผลมากน้อยแค่ไหนเกี่ยวกับภาพนี้นะเราสามารถที่จะกดนี่ครับผมกดปิดเปิดดูแล้วว่ามันต่างกันแค่ไหนนะครับผมก็ลองดูนะครับผมอันนี้นะต่อไปนะครับผมอันนี้เป็นรูปสีในนี้นะครับผมก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกการตั้งค่าสีนะครับผมก็อันนี้จะมีพวก color profile หรือจะเปิดเป็นโหมดขาวดำนะครับผมอันนี้ color zone อะไรอย่างนี้ปรับความเข้มของแต่ละสีได้ color equalizer แล้วก็ calibrate ก็ได้นะครับผมในกรณีที่มันสีมันอาจจะแบบติดเหลืองติดเขียวอะไรเงี้ยก็มาแก้ได้นะครับผมนี่มันก็จะแก้ไขภาพให้มันดูดีขึ้นได้นะครับผมอันนี้ในโหมดของสีนะเราก็ต่อไปเป็นโหมด correction นะครับผมอันนี้เป็นโหมดที่แบบแก้ไขให้กลับมาให้มันเป็นปกติอย่างที่มันควรจะเป็นนะก็มีแบบปรับความคมของภาพนะครับการ retouch นะครับผมแล้วก็เกี่ยวกับพวกเลนส์ correct ก็ในใช้กับ เลนส์บางตัวเงี้ยเราภาพมันโค้งมันเบี้ยวเงี้ยก็มาแก้ตรงนี้เราก็ denoise นะครับผมในกรณีที่เราถ่ายในที่ที่แสงน้อยเราไปเร่ง ISO เยอะมันก็จะมี noise นะครับเราก็มันสามารถที่จะลบ noise ออกได้นะครับผมก็อันนี้ก็ลองไปปรับดูเราก็สุดท้ายนะครับผมเป็นส่วนของ Effect นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันเพิ่มเติมนะแบบใส่ ในส่วนของลายน้ำนะครับผมหรือ Split Toning อะไรนี้ทำ grain นะครับผมอยากได้ภาพแบบเหมือนถ่ายฟิล์มก็มีให้เปิดได้นะครับผมแล้วก็มี High Pass Low Pass อะไรนี้ก็ลองไปเล่นกันดูนะครับผมก็ในส่วนของฟิลเตอร์ฟังก์ชันอะไรต่างๆเกี่ยวกับการแต่งภาพของโปรแกรม Darktable เนี่ยมันก็จะมีประมาณนี้นะครับผมอันนี้เป็นฟังก์ชันมาตรฐานที่ติดมากับตัวโปรแกรมเลยนะครับเราสามารถที่จะโหลดปลั๊กอินแล้วก็สามารถที่จะเพิ่มในส่วนของปลั๊กอินอะไรได้อย่างพวกหรือ ตัวอย่างเช่นแบบจะเพิ่มฟิลเตอร์เกี่ยวกับพวกทำจำลองเป็นฟิล์มยี่ห้ออะไรต่างๆเนี่ยก็มีนะครับผมก็ไปโหลดเพิ่มเอามีทั้งแบบฟรีและเสียเงินนะครับผมก็ฟังก์ชันอาจพวกปลั๊กอินหรืออะไรพวกนี้อาจจะสู้พวก Lightroom ยังไม่ได้นะครับผมแต่ก็ยังพอมีอยู่นะมีทั้งฟรีและเสียเงินก็ลองไปหาดูนะครับผมสำหรับโปรแกรม Darktable ตัวนี้นะครับผมแล้วก็ด้านล่างนี้ครับผมอันนี้นะครับผมเราก็จะเป็นส่วนของแบบดูแสดงผลเกี่ยวกับพวก focus peak นะครับผมก็อันนี้มันก็จะตรงกับตอนที่เราถ่ายรูปนะมันก็ตรงไหนชัดสุดอะไรเงี้ยมันก็จะแสดงให้ดูอันนี้ก็เกี่ยวกับ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะเอาไปเป็นเนี่ยเป็นพวกปรับเกี่ยวกับพวกสีพวกอะไรพวกนี้นะครับผมก็ลองไปกดเล่นกันดูนะครับผมจริงๆแล้วมันฟังก์ชันบางตัวอาจจะกดแล้วมันจะแปลกๆแล้วก็อันนี้นะครับผมเป็น ฟังก์ชันที่จุดตัด9ช่องอะไรนี้ก็มันลองดูได้อะไรนี้นะครับผมเผื่อแบบอยากจะขยับไปขยับมาอะไรนี้ให้มันตรงตามกฎอะไรนะจุดตัด9ช่องอะไรนี้ก็สามารถที่จะทำได้นะครับผมในส่วนตรงนี้เนาะโอเคนะครับผมก็สำหรับในส่วนของฟังก์ชันพื้นฐานเกี่ยวกับโปรแกรม Darktable เนี่ยก็จะมีประมาณนี้เนาะก็อันนี้ก็จะลองติดตั้งแล้วก็ใช้งานให้คุณผู้ชมดูแบบคร่าวๆแล้วกันนะก็มีประมาณนี้นะก็จริงๆแล้วก็เป็นโปรแกรมที่เอาไว้จัดการเกี่ยวกับพวกภาพอะไรต่างๆเหมือนกับ Lightroom นะครับผมแต่ว่าอันนี้มันก็ดีตรงที่เราไม่ต้องเสียค่าเช่าโปรแกรมเนาะก็เป็นโปรแกรมฟรีที่สามารถที่จะโหลดใช้งานได้ทันทีนะแต่ว่าพวกฟังก์ชันอะไรต่างๆเนี่ยชื่อมันจะไม่เหมือนกับในตัวของ Lightroom นะก็ต้อง เดาเอานะหรือลองหาดูอะไรประมาณนี้แล้วก็พวกปลั๊กอินหรืออะไรพวกนี้ก็อาจจะ ยังมีไม่มากเท่า Lightroom นะโดยเฉพาะพวกฟังก์ชันที่เกี่ยวกับพวก AI หรืออะไรพวกนี้ก็ตัว Darktable อาจจะยังไม่มีในเป็นค่าเริ่มต้นมาให้แต่ว่าอันไม่แน่เหมือนกันนะว่ามันอาจจะหาพวกปลั๊กอินภายนอกมาใส่ได้นะแต่นี้ก็ไปหาดูกันอีกทีเนาะแล้วก็มันจะมีแบบพวก เอฟเฟกหรือว่าฟิลเตอร์บางตัวที่มันอาจจะไม่เก่งเท่าทาง Lightroom นะอย่างพวกทำ retouch หรือว่าพวกทำ shadow ไฮไลท์อะไรเงี้ยคือบางทีการปรับไปเงี้ยมันอาจจะแบบไม่เนียนเท่าทางของ Lightroom นะแต่ก็พอถามว่ามันพอได้ไหมมันก็พอได้นะครับผมก็สำหรับคนที่แบบเป็นช่างภาพอาจจะยังไม่เก่งมากหรือว่ามีเงินทุนน้อยอะไรเงี้ยก็เอามาลองใช้งานดูได้นะครับผมเมื่อไหร่ก็ตามที่ภาพมันเอาไปทำเงินอะไรมากพอที่จะใช้โปรแกรมที่มันมีศักยภาพที่สูงขึ้น แล้วก็ทำงานได้สะดวกขึ้นเนี่ยก็ค่อยไปเช่าในตัว Lightroom มาใช้งานได้นะครับผมก็อันนี้ก็เป็นเหมือนเป็นอีกทางเลือกหนึ่งแล้วกันนะครับผมสำหรับในโปรแกรมตัวนี้นะก็ใครสนใจนะครับผมสามารถที่จะดาวน์โหลดแล้วก็ใช้งานได้นะครับที่เว็บไซต์ darktable.org นะครับผมก็มีทุกระบบปฏิบัติการเลยนะครับก็ลองไปใช้งานกันดูนะครับโอเคครับก็สำหรับในรายการ Country Show นะครับก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับก็ถูกใจคลิปนี้ครับอย่าลืมครับกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ครับในคราวหน้าครับสวัสดีครับ